อย่าหลงเหลิงในคำเยินยอ อย่าย่อท้อต่อคำวิจารณ์ ช่วงนี้ชมข่าวภาคเที่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันในช่วงของข่าวภาคเที่ยงนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกรณีนักศึกษาพม่าก่อเหตุวุ่นวายขึ้นภายในศูนย์อพยพมณีลอยจังหวัดราชบุรีเมื่อคืนนี้ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้นายโกเมศแดงทองดีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดราชบุรีหลังจากที่เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นภายในศูนย์อพยพมณีลอยเนื่องจากนักศึกษาพม่าจำนวนหนึ่งไม่พอใจการดำเนินคดีกรณีนักศึกษาพม่าถูกยิงได้รับบาดเจ็บขณะที่เข้าไปขโมยเป็ดของชาวบ้าน โดยนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้ก่อวอร์ดชุมนุมประท้วงเมื่อคืนนี้ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเข้าไปดูแลความเรียบร้อยได้มีเสียงปืนดังขึ้นหลายสิบนัดภายในศูนย์อพยพมณีลอยต่อมาทราบว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครถูกยิงได้รับบาดเจ็บ1คนส่วนนักศึกษาพม่าถูกยิงบาดเจ็บ3คนหลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจค้นนักศึกษาพม่าพบอาวุธปืน1กระบอกจึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐานต่อมานายปรีชาเรืองจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพลตำรวจตรีฉลองสมใจผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนำกำลังเข้าควบคุมฝูงชน200นายเดินทางเข้าไปที่ศูนย์เพื่อควบคุมสถานการณ์พร้อมกับเจรจากับแกนนำนักศึกษาพม่า นักศึกษาพม่าได้ยื่นข้อเสนอให้ตำรวจจับกุมผู้ที่ยิงนักศึกษาก่อนหน้านี้ไปลงโทษแต่การเจรจายังตกลงกันไม่ได้ อย่างไรก็ตามตำรวจได้จับกุมคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วโดยนักศึกษาพม่าที่ไปขโมยเป็ดถูกดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ส่วนชาวบ้านที่ยิงนักศึกษาพม่าก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาใช้อาวุธปืนพิทักษ์ทรัพย์ เราจะไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะคุณทิพวรรณว่องวรการวิทย์ผู้สื่อข่าวของเราขณะนี้อยู่ที่ศูนย์อพยพมณีลอยจังหวัดราชบุรีจะรายงานความคืบหน้าค่ะ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณศูนย์นักศึกษาพม่าบ้านมณีรอยจังหวัดราชบุรีนะคะ เท่าที่ได้ตรวจสอบไปทางโรงพยาบาลปากท่อที่นี่นะคะ ได้บอกว่าเมื่อคืนราว3 ทุ่มค่ะ ได้มีการส่งตัวนักศึกษาพม่าซึ่งถูกยิงที่หน้าแข้งซ้ายนะคะ จนกระสุนฝังในเนี่ยค่ะ มาทำการรักษาตัว แต่ว่าทางโรงพยาบาลปากท่อก็ได้ส่งตัวเข้าต่อไปยังโรงพยาบาลในตัวเมืองค่ะส่วนทางกลุ่มเจ้าหน้าที่อส.ก็มีบาดเจ็บราวประมาณ 3-4 นายค่ะ รักษาบาดแผลเสร็จก็ได้กลับไปแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านพลตำรวจตรีฉลองสนใจผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีก็ได้เข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยค่ะ ขณะเดียวกันก็ได้รับการร้องขอจากเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์มณีลอยนะคะ ว่าขอให้มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาคอยตรึงสถานการณ์ให้มากขึ้น เนื่องจากว่าขณะนี้ทางกลุ่มนักศึกษาพม่าราว 200 คนเนี่ยค่ะ ก็ได้รวมตัวกันประชุมอยู่ด้านใน ซึ่งก็มองดูแล้วคาดว่าน่าจะมีการก่อม็อบอีกในช่วงภายในวันนี้ค่ะ นอกจากนี้ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีก็ได้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยค่ะจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มนักศึกษาพม่าที่ได้ก่อเหตุการณ์ความไม่สงบทำร้ายอสนะคะแล้วก็ในส่วนของอสเนี่ยค่ะก็ได้มีการดำเนินคดีแล้วค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายอยู่ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากศูนย์อพยพมณีลอยจังหวัดราชบุรีถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบในทันทีนะคะช่วงนี้ติดตามโฟกัสเศรษฐกิจค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่วงโฟกัสเศรษฐกิจเช่นเคยครับเราจะเริ่มกันที่เรื่องมาตรการแทรกแซงราคาข้าวนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ได้ยืนยันว่ามาตรการแทรกแซงราคาข้าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกครับ นายกรพจน์อัศวินวิจิตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ามาตรการแทรกแซงตลาดข้าวสารฤดูการผลิตปี 2542 ถึง 2543 จะมีการกำหนดรายละเอียดของมาตรการในการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวในวันศุกร์นี้ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้กำชับให้กำหนดรายละเอียดอย่างรอบคอบเพื่อระวังไม่ให้เกิดปัญหาเช่นปีที่ผ่านมาทั้งนี้ยืนยันว่ามาตรการแทรกแซงราคาจะช่วยดึงราคาข้าวให้สูงขึ้นได้โดยจะไม่ส่งผลกระทบต่อกลไกตลาดของผู้ส่งออกเพราะผู้ส่งออกจะมีข้าวเก็บสต็อกไว้และทยอยนำส่งออกทำให้สามารถเฉลี่ยต้นทุนส่งออกได้จึงไม่กระทบต่อการกำหนดราคาข้าวส่งออกกระทรวงพาณิชย์มั่นใจว่าปีหน้าไทยจะส่งออกข้าวได้มากขึ้นเพราะประเทศคู่แข่งหลายประเทศผลิตข้าวได้ลดลงในขณะที่ความต้องการข้าวในตลาดโลกสูงขึ้น มาดูที่กรมศุลกากรนะครับได้จัดงานมหกรรมแสดงสินค้าศุลกากรขึ้นโดยมีการนำสินค้าหนีภาษีที่ถูกจับได้ออกมาขายด้วยครับ นายธาริน นิมมานเหมินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมแสดงสินค้าศุลกากรปี 2000 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 เดือนนี้เพื่อกระตุ้นการส่งออกและส่งเสริมการขายสินค้าที่ผลิตในประเทศโดยมีผู้ประกอบการ 124 บริษัทและหน่วยราชการต่างๆร่วมแสดงสินค้าและนิทรรศการและนำสินค้าราคาถูกมาจำหน่ายรวมทั้งกรมศุลกากรได้นำสินค้าของกลางที่ลักลอบหนีภาษีซึ่งถูกจับได้ มาจำหน่ายแก่ประชาชนด้วย นายธารินกล่าวว่ากระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการสนับสนุนการส่งออกโดยการดูแลเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพทั้งอัตราแลกเปลี่ยนและอัตราเงินเฟ้อ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านราคาและสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการส่งออกวงเงิน 35,000 ล้านบาท ซึ่งจนถึงสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้ปล่อยสินเชื่อไปแล้ว 27,000 ล้านบาท รวมทั้งได้จัดตั้งกองทุนเพื่อร่วมลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพ และปรับลดภาษีนำเข้าสินค้าทุนและวัตถุดิบกว่า 600 รายการ และในอนาคตจะจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าขึ้นที่สนามบินหนองงูเห่าด้วย ช่วงฟื้นเศรษฐกิจวันนี้เราจะไปดูการฟื้นตัวของภาคธุรกิจค้าปลีกในประเทศกันครับ
ธุรกิจค้าปลีกเป็นภาพสะท้อนให้เห็นการใช้จ่ายเงินของประชาชนมากที่สุด ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในปีที่แล้ว ได้ฉุดให้ยอดขายสินค้าลดลงไปมาก แต่ตลอดเวลา 10 เดือนที่ผ่านมา ประชาชนเริ่มมีความมั่นใจในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมากขึ้น ทำให้ออกมาจับจ่ายซื้อสินค้า จนยอดขายปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด
มันดีขึ้นมาตั้งแต่มกราแล้วด้วยซ้ำนะฮะแต่มันดีขึ้นมากๆตอนเดือนเรามิถุนา ซึ่งปัจจุบันนี้มาถึงเดือนกันยายนเนี่ยถือว่ายอดขายเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายนะและดีกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยซ้ำ ผมเองคิดนะฮะถัวเฉลี่ยแล้วถึงปีนี้มาถึงตอนนี้นะฮะขึ้นถึง 7-8% แล้วนะฮะแต่ถ้าหากว่าไปถึงสิ้นปีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเกิน 10% ผมว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นจริงๆนะครับอันที่สองก็คือคนเริ่มมีกำลังซื้อนะฮะแล้วก็มีความมั่นใจในด้านเศรษฐกิจมากขึ้นนะฮะจึงออกมาจับจ่ายใช้สอยนะฮะ
ความมั่นใจในการฟื้นตัวนี้ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกทั้งของคนไทยเองและที่ร่วมลงทุนกับต่างชาติ โดยเฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตขายส่งและสินค้าปลีกทั่วไป วางแผนเพิ่มการลงทุนขยายกิจการแตกแยกสาขา รองรับการใช้จ่ายของประชาชนให้ทั่วทั้งประเทศ
ผมคิดว่า ประเภทที่แข่งขันกันรุนแรงที่สุดในค้าปลีกก็คือ Discount Store นะฮะก็สังเกตได้จากว่าทุกแห่งก็พยายามที่จะเร่งขยายสาขานะครับเพื่อที่จะยึดพื้นที่ที่คิดว่าดีที่สุด นะฮะไม่ว่าจะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ซึ่ง เป็นงานที่หนักมากนะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุนสูงมาก แล้วก็ต้องใช้ความมั่นใจอย่างยิ่งด้วยในการที่จะขยายธุรกิจในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล
และที่สำคัญ กลยุทธ์ปรับปรุงการขายถูกนำมาใช้กันอย่างคึกคัก เพื่อดึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุด
เราจะต้องทำให้กับเขาให้มี relation ดีขึ้น เพราะเราจะเน้นหนักทางด้าน service มากกว่า นะ
ลักษณะยังไงคะที่ว่าจะมีการเน้นหนักเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
เรื่องการ service เราอาจจะใช่การส่งของหรืออะไรเราจะต้องทำให้รวดเร็ว
ผมคิดว่าในลักษณะ Discount Store เนี่ยการขยายสาขาตอนนี้เป็นกลยุทธ์หลัก1อัน ที่ทุก ค่ายพยายามที่จะเร่งทำอยู่ ส่วนเรื่องราคานะผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปอยู่แล้วที่ Discount Store เองก็มีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้ว
ยิ่งการแข่งขันของบรรดาผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้นเท่าใด ก็นับเป็นโอกาสดีที่ผู้บริโภคได้เลือกสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุด ในราคายุติธรรม กระตุ้นกำลังซื้อ ทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนช่วยฟื้นเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่ง
และช่วงโฟกัสต่างประเทศวันนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับ
เมื่อคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทย ธนาคารกลางสหรัฐประกาศปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นอีกเป็นครั้งที่ 3 ในรอบปีนี้ โดยปรับเพิ่มอีก 0.25% เป็นผลให้อัตราดอกเบี้ยขึ้นจากเดิมที่ระดับ 5.25% มาอยู่ที่ 5.5% ขณะเดียวกันยังมีการประกาศเพิ่มอัตราดอกเบี้ยการปล่อยกู้ให้กับธนาคารต่างๆอีก 0.25% มาอยู่ที่ระดับ 5% ทั้งนี้เพื่อลดอุณหภูมิด้านเศรษฐกิจของสหรัฐ นอกจากนี้ธนาคารกลางสหรัฐยังประกาศจะดำเนินนโยบายทางการเงินที่เป็นกลางแทนนโยบายเดิมที่เข้มงวด และการประกาศดังกล่าวส่งผลให้ดัชนีหุ้นต่างๆในตลาดหุ้นทั่วโลกดีดตัวสูงขึ้นทันที ที่ประชุมคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปตกลงให้ใช้กฎหมายบังคับคดีต่อฝรั่งเศส กรณีที่ฝรั่งเศสสั่ง ห้ามนำเข้าเนื้อวัวจาก
Initiate formal legal proceedings against France
อังกฤษเพราะเกรงโรควัว บ้า
for not lifting the embargo on British beef.
โดยคำเตือน อย่างเป็นทางการในเรื่องดังกล่าว จะถูกส่งไปยัง ฝรั่งเศสภายใน
This decision is without prejudice.
2 สัปดาห์ และก่อนหน้านี้ไม่นานฝรั่งเศสได้แถลงว่าสามารถบรรลุข้อตกลงเบื้องต้น อันจะนำไปสู่การประกาศยกเลิกคำสั่งห้ามของฝรั่งเศส แม้จะยังต้องศึกษารายละเอียดในบางส่วนอยู่บ้างก็ตาม
กลับมาติดตามภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับวันนี้ผิดคาดครับค่อนข้างซบเซาครับ การลงทุนในตลาดหุ้นวันนี้นักลงทุนยังชะลอการลงทุนโดยดัชนีราคาหุ้นเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงแคบๆนะครับและได้ปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยในช่วงเปิดตลาดตามตลาดหุ้นนิวยอร์กและตลาดหุ้นในภูมิภาคหลังจากที่นักลงทุนคลายความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นของธนาคารกลางสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามยังมีแรงเทขายหุ้นทำกำไรระยะสั้นในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ผลการดำเนินการในไตรมาสที่ 3 ขาดทุนรวมทั้งตลาดหุ้นยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามากระตุ้นตลาดนะครับทำให้ดัชนีราคาหุ้นเริ่มแกว่งตัวผันผวนและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ 420.85 จุดนะครับลดลงไป 2.30 จุดโดยมีปริมาณการซื้อขายเบาบางครับเพียง 1,274 ล้านบาทสำหรับดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดภาคเช้าวันนี้เพิ่มขึ้นไป 28.61 จุดส่วนดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตลาดชั่วค่ำคืนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นไปถึง 171.58 จุด ไปดูตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอัตราดอกเบี้ยราคาทองคำและราคาน้ำมันครับ ท่านผู้ชมครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ได้อนุมัติวงเงิน 7,000 ล้านบาทนะครับในการแทรกแซงราคาข้าวนะครับโดยได้มอบหมายให้องค์การคลังสินค้าและองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ไปรับซื้อข้าวจากโรงสีที่เข้าร่วมโครงการนะครับ หลายท่านอาจจะจำได้ว่าโครงการแบบเดียวกันนี้ในปีที่แล้วเนี่ยได้ประสบปัญหาอย่างมากทีเดียวนะครับ มีการทุจริตกันนะครับเป็นข่าวคึกโครมกัน คำถามตามมาคือแล้วทำไมรัฐบาลจึงยังนำโครงการนี้มาใช้ต่อในปีนี้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมานี้จะป้องกันแก้ไขกันอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยฟังคำชี้แจงจากคุณไพฑูรย์แก้วทองครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณประสานครับ
ขอขอบคุณครับและขอต้อนรับกลับมาที่รายการอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับยินดีครับ
โครงการในปีนี้เราได้กำหนด รายละเอียดว่ายังไงครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องที่ขอ อนุมัติครม.กู้เงินนะโดยอตกอคสเนี่ยครับ
ครับ
นะ มันเป็นเรื่องของกู้เงินเท่านั้นแหละนะไม่ได้เกี่ยวกับขออนุมัติว่าให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ คือการดำเนินการทั้งหมดให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้เนี่ยคือเป็นนโยบายของคณะกรรมการนโยบายข้าวคือกนข.
ครับ
นะครับซึ่งมีคณะกรรมการอยู่ครบ ทุกกระทรวงไม่ว่ากระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรพวกนี้มีอยู่ครบหมดแล้วนะ เสร็จแล้วมาตรการเนี่ยเป็นเพียงมาตรการหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งมาตรการของกนข.ปีนี้เนี่ยได้กำหนดว่าเราจะดำเนินการเนี่ยทั้งหมด4มาตรการ
ครับ
นะมาตรการแรกคือมาตรการข้าวสาร นะก็คือรัฐบาลเนี่ยต้องขายข้าว G2G
ครับ
ปีนี้ตั้งเป้าไว้ 750,000 ตันนะต้องขายเราขายตั้งแต่
ปีที่แล้วตั้งเป้าไว้ที่ 500,000 ตันใช่ไหมครับครับ
500,000 ครับนะแล้วก็ ส่วนหนึ่งของมาตรการข้าวสารเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาข้าวเปลือกเนี่ยตกต่ำ นะเกษตรกรแล้วพ่อค้าเขาไม่ซื้อ นะครับโรงสีก็ไม่ซื้อเนี่ยฮะพอข้าวมีทะลักอยู่เยอะเนี่ยนะก็ ให้อตกอคสเนี่ยไปซื้อแทรกแซงนะตั้ง ไว้ 500,000 ตัน
ครับ
เนี่ยที่ขอ
ก็ที่ว่าอนุมัติเมื่อวานนี้ตั้งวงเงิน
ที่
7,000 ล้านบาทเพื่อการนี้ท
ครับ
ีนี้คำถามที่สงสัยกันมากก็คือว่าโครงการนี้ที่ทำปีที่ผ่านมานะครับมีรู้สึกจะมีปัญหามาก
ครับ
มีการโกงกันมีการรายงานตัวเลขปลอมนะครับปลอมแปลงเอกสาร
ครับ ใช่
มีการสร้างสต็อกลมนะฮะปัญหามีเยอะทีเดียวทำไมปีนี้ถึงมาทำอีกครับ
ครับ ครับ ครับไอ้ที่พูดเนี่ยนะคือข่าว นะของจริงมันไม่เป็นอย่างที่ว่านี้สต็อกลมนี่ไม่มีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ ทางกรรมาธิการเกษตรหรืออะไรที่ตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยครับนะให้ ผู้ตรวจสอบเนี่ยครับนะไปตรวจสอบ
ครับ
ทุกโกดัง นะครับที่เข้าของมีอยู่ นะข้าวสารทุกเม็ดนะครับไม่ว่าจะอตกอคสเนี่ยมีอยู่ครบหมดนะครับเพราะนั้นที่เราซื้อข้าวสารจากโรงสีเนี่ยไม่มีสต็อกลม
ครับ
นะแล้วมีคณะกรรมการโดยที่ตั้งบริษัท เซอร์เวย์ แล้วก็สิ่งที่พิสูจน์ว่านอกจากไปตรวจไม่มีปัญหาแล้วนะฮะก็พิสูจน์ได้โดยการขาย
ผมเข้าใจว่ามี
ขณะนี้ขายเกือบหมดนะฮะแล้วก็ได้กำไร
ครับ
ทั้งหมด2หน่วยงานเนี่ยรวมแล้ว100 กว่าล้าน
ครับผมเข้าใจว่ามีโรงสีอยู่จำนวนหนึ่งจะดูเหมือนจะเป็น10กว่าแห่ง20แห่งนะครับที่กำลังถูกดำเนินคดีอยู่
นะครับนะ ครับ
เนื่องจากมีการปลอมแปลงเอกสาร
เอาครับ
นะครับไปรับซื้อข้าวเปลือกมาจากเกษตรกรจำนวนหนึ่งแต่ไปใส่จำนวนไปบิดเบือนตัวเลขนะครับ
ครับ
อันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ
ที่ว่ามีการทุจริตในส่วนนี้
ครับเนี่ยต้องเข้าใจว่าอย่าไปพูดคลุมเครือ
อืม
อย่าไปพูดว่าทุจริตนะฮะ
อืม
แล้วทุจริตในส่วนนี้คือ โรงสีเนี่ยนะฮะ
ครับ
บางส่วนเนี่ยเอาข้าวของตัวเองมาขาย
อืม
แล้วเอกสารไม่ครบ
อืม
นะก็เลยมีเอกสารปลอมตัวนี้เข้ามา
ครับ
ก็คือข้าวก็มาจากชาวนานั่นแหละแต่มันซื้อไว้ก่อน
อืม อืม
นะฮะเพราะนั้น
คือไม่ได้ไปซื้อจริงซื้อก่อนหน้าราคาถูกนะครับแต่ก็มา
ไอ้ตรงเนี้ยมัน
ปลอมเอกสารแล้วก็
ครับ
มาขอเงินอุดหนุนในราคาที่แพงตามราคาชี้นำของทางการ
ครับแต่ในจุดนี้นะครับมันไม่มากจนเกินไปอย่างที่ว่าถ้ามากโครงการนี้มันล้มเหลวแล้ว
ตกลงโรงสีที่ถูกดำเนินคดีมีทั้งหมดกี่โรงครับ
มีทั้งหมด ส่วนของอคส.ที่สั่งดำเนินคดีนี่มีทั้งหมด8โรง
ครับ
นะแล้วก็มีของอตก.นี่รู้สึกจะ9แล้วบวกอีก3เป็น12โรง
12 บวก8ก็20โรงสีทั่วประเทศ
ครับประมาณ 20โรงสี
ซึ่งถูกดำเนินคดีสิ้นสุดหรือยังครับ
ครับ ยังตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการดำเนินคดีเพราะเป็นคดีอาญา
อันนี้เข้าใจเป็นคดีอาญาก็คงจะมีโทษถึงขั้นจำคุกถ้าหากว่าผิด
อันนี้ก็แล้วแต่ศาล
ครับ
นะจะ พิจารณา
สรุปแล้วก็มีการทุจริตในส่วนนี้
นะครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมา
ผมไม่อยากใช้คำพูดว่า